อ้าว มาแล้วเหรอ มาแล้วเร็วๆตอนนี้เราไปไหนกันเร็วๆ
เอาวงลง
เอาเร็ว
กำลังไปแล้ว
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
เอ๊ะ
สองทุ่มสี่สิบห้า แล้ว เอาเร็วๆพูดเลย
รถออก 3 ทุ่มครึ่งครับ
รอแล้วกัน
ครับไป
เดี๋ยว
ป.1 ป.1
ปลุกกันก่อน
เดี๋ยวตอนนี้กินอะไรวะสั่งกินโดนัทอยู่ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีกี่โมงเนี่ย
ขึ้นรถแล้ว
เดี๋ยวเราเจอกันตอนขึ้นรถแล้วกันครับบ๊ายบาย ไปไหนอะ
ไปวางกระเป๋า ครับ
เฮ้ย the gang the gang
ไปนี่ตัว
วางกระเป๋าข้างล่างเหรอโดม
เราจะขึ้นแล้วนะ
เฮ้ย ไม่ลงกระเป๋าเหรอ
ไม่วางใช่ป่ะ
ไว้ข้างบน
กระเป๋าเล็ก
ป๋า
ไว้ป่ะ
ไว้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวไปวางกระเป๋าก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกัน ที่
ครับขณะนี้เวลา 5 นาฬิกานะครับ ถึงที่หมายพอดีครับร้านเจ๊คิม
เยี่ยม
มองไม่เห็นครับเจ๊คิมเจ๊คิมเจ๊คิม
เปลี่ยนชื่อร้านก็อีก อันนี้ต้องรอถึงกี่โมงครับ
รอถึง 7-8 โมงครับ
โอ้ยเหี้ยที่ไหน
ความคิดของใครครับ เป็นความคิดของใคร ที่เรามาถึง5 ตี 5ให้รอถึง8 โมง
ไอ้เหี้ยนี้เลยครับ
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเจอกันที8 โมง
เดี๋ยวดิเขาต้องบรรยายบรรยากาศก่อน
โอ้ย
คนถ่ายนี่ถ่ายเป็นไหมเนี่ย
โอ้โห
บรรยากาศไม่ค่อยเห็น
พัดออกไม่ใช่เหรอ
ดูบรรยากาศครับ
ไม่หนาวอีก
ดูบรรยากาศ
หนาวไหมครับ
หนาวยี่เหี้ยหนาวยี่เหี้ย
จะมีหมอกลงครับ
อุณหภูมิประมาณ27 องศาโคตรหนาวอ่ะ เนี่ยครับบรรยากาศ
บอกได้นะ
เรามีเพื่อนร่วมเดินทาง
เนี่ยเพื่อนร่วมเดินทาง
เราจะเดินตามเขา คือเรามาไม่ถูก
ก่อนสามารถเรา
เดินตามเขาไป
มาถึงที่นี้ได้ก็บุญแล้วครับโย่
โย่
โย่ โย่ โย่ไปดีกว่าครับบ๊ายบายอย่าค่อยเจอกัน
ทำเป็นถือสัมภาระด้วย
เอาเร็วๆอ่ะ
ครับ ขณะนี้เราก็อยู่ที่ เชิงภูนะครับกำลังจะขึ้นภูกระดึงแล้วครับก็ขณะนี้ก็เกือบ8 โมงครับ
เอาเร็ว
ไป พอไปอันนี้ navigator นำพูดไม่รู้ นี่
ไปกันไปกัน
ไปแล้วครับ
ขอมีหน้ามั่ง
ไปเดิน
ไป
นี่เหรอ
เดี๋ยวค่อย
แรกแล้ว ดีใจมากเลย จะตายแล้ว
นู่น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  นี่ครับซำแรก
นี่
ผ่านมากิโลเดียวครับ
กิโล
ใช้เวลาเดินประมาณ35
เราจะลงแล้วนะ
นาที
ในเฮียในเฮีย ไหวไหมวะสิ
วาย ดูนะดูนะ
ไปอ้วกไปอ้วก
เดี๋ยวจะไปอ้วกแล้ว กูต้องอ้วกกันแล้ว
ดูครับดูครับ ไหวไหมครับ
ไม่ไหว เลือดฝาดเลือดฝาดมึงเห็นเลือดฝาดบนหน้ากูไหม
หน้าแดงหมดแล้ว
ฝาดไหม
ลูกออส
ไปแล้วนะ
ลูกออสไปอ้วกครับลูกออสไปอ้วก นี่แค่
พวกเรา1 กิโล
กิโลแรกครับอ้วกหนึ่ง
ยัง
ถึงแล้วครับซัมกกกอกอ่านไม่ออกเหมือนกันวะ
ต่อไป
ซัมก่อสร้าง
ฮะ
ต่อไปซัมก่อสร้างเป็น
ต้องไปกี่ร้อยเมตร
200 เมตร ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
เหนื่อยเหี้ย
เหนื่อย ดูสภาพ
ดูสภาพครับ
ขาวขึ้นไหมขาวขึ้นไหม
จะเป็นลมครับ
เลือดฝาดวะ ยัง เหนื่อยมากอ่ะวันหลังถ้าไม่ออกกำลังกายอย่างนั้นนะ
นึกถึงโตโต้อะ ฟิตมาดีๆนะ
คิดถึงพระว่ะพระไม่ได้มาว่ะ เดี๋ยวว่าบรรยากาศโดยรอบบรรยากาศ
เริ่มร้อนแล้วว่ะ แดดเริ่มมาครับ
แดดร้อน
เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย
โอ้ ดูแล้ว เรามีนะ ที่จริงกูพักเนี่ย
แต่คนนี้ก็ยังไม่ถึง
ไหว เฮ้ย ขอสักคำสินะคำเด็ดไม่ไหวว่ะ นี่คำนี้คำนี้
ถึงแล้วครับ ซัมกกว่า เดี๋ยวซัมกกไผ่อีก450 เมตร
60
เป็นไงบ้างครับ
ถามมีนาดีกว่าค่ะ
มีนาครับเป็นไงบ้างครับ
มีนา มีนาหยาบคาย
ไอ้ มีนาขอประโยคเด็ด
มันจะมาตามสัญชาตญาณ อ้าวยุง
รู้ว่าไปกินยุงไหม
เยอะเกินกูอิ่มแล้ว
ไป
เราจะพอ
ได้แล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ นี่
อัดอยู่
น้ำแข็งใสร้านไหนไม่รู้ ที่เขาบอกว่า
เออสุดแล้ว
กินแล้วอร่อยที่สุดในโลกเป็นยังไงบ้างคะเรามาถาม หนูเป็นยังไงบ้างคะ
หายเหนื่อยครับ
มีนาเป็นยังไงบ้างคะ
ถอยค่ะ หนทางข้างหน้า
ยังอีกยาวไกล
ช่วยลากฉันขึ้น
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าน้ำแข็งใสที่นี่ทำไมถึงอร่อย
นี่เราอยู่ที่ไหนละ
จานละเท่าไหร่นะ
5 บาท
25
25นะคะ25
นี่เราอยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ซัม
กกโดน
กกโดน เขาบอกว่าทางชันกว่า ซัมเฮกอีกค่ะ ตอนนี้ผู้ร่วมเดินทางเริ่ม
หมดกำลังใจ
หมดกำลังใจในการ หนาวมากไหมคะว้าย
หนาวอ่ะ โคตรหนาวอ่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ
กำลังสบายกำลังสบาย
ไม่แน่ไม่น่า
ไม่ไหวค่ะ
ร้อนมากค่ะ พอแล้วค่ะ ทำไงคะ ที่ทรหดแล้ว
ดูครับ ทำแค่ ไปหลังแปรครับ
แล้ว
1,300
ถ่ายทางขึ้นดิ
โนน ทางขึ้น
เห็นแล้วท้อเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขึ้นตอนไหน
ฮะ
ขึ้นมาตอนไหนคะ
ขึ้นมาตั้งแต่
8 โมง
8 โมง
โอ้ ไม่ถึงใครถึงแล้วค่ะ อีกคนให้กำลังใจคุณ
ดูครับดูทางครับดูทางดูทาง
โอ้ สบายไหนลูกสมุน
เร็วไหวป่ะครับ
ต้องโซ่แล้วจังหวะนี้
นะรู้ไหม
ถ่ายไปแล้ว
นะ
แหมเพิ่งได้เป็นไงบ้างลูกออส
ไม่
นี่ดูมีนาครับ
ดูทางดูทาง
โอ้ยจะไงหลัง ดูโดมครับ
โอ้โหถ่ายดูนู่นดูวิวดูวิวว่าตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
ไม่อยู่ไหนกันวะ ภูกระดึงอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
นี่เพิ่งอยู่ตีนเขานะครับ
เริ่มรู้สึกว่ามี
เหลืออีกประมาณ 50%
โอ้สัญญาณ3 ขีดอ่ะ
ทำไมเราไม่มีคลื่นอ่ะมีนา
ออกมีนะจอดตู้ไหม
โทรเลยโทรเลย ถึงแล้วครับ
โอ๊ย เธอสักที เธอสักที
นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงเนี่ย
พาน้องมารับน้องที่นี่เหรอ
เหนื่อยเรียบกันใจ
เราจะพูดอะไรบ้างครับ
เหนื่อยมากครับ ไม่มีอะไรจะพูด
มีนามีนา มีนาพูดไม่ออก
มาเองดีกว่า
ออสซี่
ที่สุดแล้ว
ติดตีนครับเหนื่อยเหี้ย
น้ำเหมือนเหงื่อไหลหยดจริงๆเลย
อ้าว
เอามาส่งของคุณลุงมาส่งของ
คุณโดม
เหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆตอนนี้เวลา
ที่สุด ที่สุดแล้ว
บ่ายโมง50แล้วครับเพิ่งถึง
นายเขาอีเนี่ย
เดิน ตั้งแต่8 โมงเช้าถึงบ่าย 2
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ
เดี๋ยวมีนาครับ
เหนื่อย ขาจะหลุดแล้วนะ
เหนื่อยมากเลยครับไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ไหนออสซี่
ตอนนี้เราอยู่ผา
ขาปักดู
หมากดูสวยมากเลย
ครับ
ดูความผิดพลาดในชีวิตหันไป โอ้
ไม่สนใจ
โห
ดูวิวครับดูวิว
น่ามาแล้ว
ถ่ายแบบพานุดีกว่า
สวยมากจริงๆ
ดูครับ
สวยจริงครับ ที่จริงเราตั้งใจมาดูพระอาทิตย์นะครับแต่พระอาทิตย์อยู่ไหนพระอาทิตย์อยู่ไหน
ไปด้วย
อยู่ไกลๆนู่นครับ
ไกลๆไหนวะไม่เห็นเลย
มีแค่แสงครับโหแต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
พรุ่งนี้เช้าแล้วต้องรีบตื่นเลยวะ
เยี่ยม
เอา
ทำอะไร อ๋อ
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหน่อยเลย
อ้าว ที่นี่คือผาหมากดู นี่ตอนนี้ กำลังจะค่ำแล้วบรรยากาศเย็นมาก
ดูครับบรรยากาศ
แต่เราว่าเราไม่ควรจะเดินทางผาก่อนนะ เพราะงั้นเราจะอาจจะดูน้ำตกไม่ได้ เหมือนวนจากน้ำตกแล้วก็ค่อยเดินผาไป
ได้
ผาไว้นั่งเล่นด้วย
ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ดูครับ
หนูลองลงไปตรงนี้หน่อยดิ
ให้มีนาไปก่อน
มีนะ
หนูกับมีนาเดินลงมานี่หน่อยดิ
ตรงนู้นไปเร็ว
ไม่ได้
ตรงนี้หนู
ได้เมื่อกี้ไปมาแล้ว
เอามา
เมื่อกี้ไปมาแล้ว
มา
เดี๋ยวรอน
นี่อะไรนะสาธิตวิธีการลงไปตรง
เนี่ยครับต้องค่อยๆ
ลงผา
กระเถิบแบบกัน ก็นี่
กระดึบกระดึบ
ไหนลงไปถึงนู้นสิ
ไม่ถึงแค่นี้
นี่ครับ
ยังเหลือไอ้ประมาณ1 กิโล กว่าจะถึงผา
ขอความอบอุ่นหน่อยได้ไหม อาโดมตอนนี้อยู่ไหน
ตอน
ตอนนี้เวลา ตี 5:55ครับ เราอยู่ที่ผาอะไรวะ
นก
นกผานกแอ่น
ผานกแอ่นดูว่าบรรยากาศ ตอนเช้า
สวยมากเลย ดูหมอกดูหมอกดูหมอก
ครับ มีพระอาทิตย์
มองจางๆและควัน นี่ควันไก่ย่างครับ
เป็นไงบ้างครับลูกออส
นี่ค่ะ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหขาเย็นมากค่ะ ด้วยยานวดของหนูบอกว่าสุดร้อนค่ะ ไม่ไหวเลย
สุดร้อนจริงๆนะครับแต่ไปมาเย็นขามากครับ
เฮ้ยนะ
ไม่ชัตเตอร์อย่างเดียวครับวันนี้ ผานกแอ่นครับ ดูครับว้าว
มีแสงแรง
เอาเร็วจะไปนั่งดู ทิวทัศน์แล้ว
เดี๋ยววัน
ครับ
คือมันเอ้ย
หนาวไหมครับ
เอา
หนาวมากครับ
เช้าวันสุดท้ายเราจะมากินเช้าสุดท้ายเราจะมากินโอนตินกัน
กินอะไร
หนาวไหมลูกออส
<laughs>
ถามตัวเองดีว่าหนาวไหมหนาวครับ
มันแย่งหัวมือไปใช้
ทำไมไม่เอาเสื้อหนาวมาครับ
ใครบอกครับ
ใครบอกครับ หนาวชิบหายเฮีย
น่าจริง
นี่ร้านปักใต้ดิร้านปักใต้ตรงหอยแครง
ว่าเราจะไปไหนเราก็จะไปร้าน
ตอนนี้กำลังเดินเข้าป่าปิดนะครับ เหนื่อยไหมครับลูกออส
ไม่เห็นป่าเลยค่ะเห็นแต่ทาง
จับกันอย่างเดียวครับ ข้างหน้ามีคนทำทางครับ
นู่นนะ กิโลนึง
ข้างหลังเหนื่อยตายกันไปแล้วครับ ดู ดูหน้ามัน
รู้ตายรู้ตาย
นี่ป่าปิดป่าปิดด้วย
ต้องดูต้อง present ถุงกันทากก่อน
ถูกกันทางลูกออสครับ
ทางมากเลยนะครับ
เน่าไปแล้ว
เป็นถุงกันรองกางเกงเปียก
กางเกงกูเปียกเลย
เดี๋ยวให้ถึงที่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามมัน
หนูมันเดินแล้วมีตัวเล็กตรงนี้เลย
นี่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนวะโดม
ที่กำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีนครับ หลังจากเข้าป่าปีนมาระยะทางไกลเราได้หยุดพักเพื่อเอาทากออก
โอ้โห
จากขาครับ
ได้มาเต็มเลย
อ๋อ
อุ้ยได้ตัวเล็กมาด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของ